ครับนี่คือเป้าหมายเราใหม่นะครับ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ที่เราเรากำลังเดินอยู่ แต่ตอนนี้เราจะวิ่งจนกว่าจะถึงนะครับ เราจะไม่หยุดวิ่ง เฮ้ยเฟียส
นะครับ
ไปครับ นี่คือประธาน
ไป
แล้วกูไม่มีคำว่าหยุดวิ่ง
ไปครับ
ตอนนี้เราแซงนะครับ
ลุย ครับ เนี่ยเราแซงมาได้แล้วฮะหนึ่งหนึ่งคันหนึ่งคัน แซงอีกแล้วครับไปแล้วครับ
แซงไอ้หมูมาหนึ่งครับแซงไอ้หมู แซงแล้ว
เฮีย
กูแซงกูแซงแล้ว โอ้ข้างหลังซอมบี้ตามมาเต็มเลย
เฮีย ดูข้างหน้าดิครับ
แล้วกูกดแซงมาแล้วนะ
ไอ้เฮีย อ้า
อันนี้คือปอปื้มนะปอปื้ม
พี่แบบนะ
นี่คือดอโด้งนะครับ
ชนะเลยครับ
พอพับนอนนัดรอหลัง
ช่วยด้วยครับผมเรียนแบบฝูงชนมานะครับ
หนูรอก่อนบางพร้อมกันเต้นยิงกับผมด้วย
กูจะตายแล้ว
โอ้ยมีมีขันวิ่งแต่ไว้
ไอ้นี่โปรโมทแล้วครับเพื่อนนี่คือโปรโมทนะครับ
เฮ้ยวิ่งแต่ มาได้
เฮ้ยรถ เฮีย กูหน้าแม่กูลอยมาแล้ว กูไม่น่าวิ่งเลย เฮ้ยประธานแซงเราเมื่อไหร่เนี่ย บ้าน่ะ นี่คือน้องติวเตอร์
เอ้ยมึงเจอเป๋แซง
ไปเพื่อนส่วนนี้คือน้องสแตง
เป๋แซงเลยไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
วิ่งเร็ว ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงก่อนอาบน้ำก่อนเว้ยไอ้เว้ย